สวัสดีครับ สายสี่ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้จะมารีวิว ฝาไฮบริดนะครับ ฝาไฮบริดนะครับ ฝาไฮบริดก็จะมีฝา ก็จะมีฝา มีจานนะครับ ลูกก็ลูกวัดดวงนะครับ ฝาก็ฝาวัดดวงนะครับ ถ้วยก็จานก็จานวัดดวงนะครับเราจะมารีวิวให้ดูครับ สมมติว่าก็แทงผ่าปากเต็งต่ำแล้วก็บิดเอาหกมาครับ บิดเอาหกบิดก็บิดค่อยๆนะครับ ไม่ได้บิดยากก็ บิดวิธีบิดนะครับ อย่างนี้ก็เป็นหกนะครับ สมมติเปิดนี้เราจะเอาต่ำมาครับแล้วมันเขย่าแล้วสมมติไฮโลมันออกอย่างนี้นะ สมมติมันเป็นสี่กับเอี่ยวนะครับ เราจะบิดเอา เอาต่ำนะครับ เราก็บิดเอาเอี่ยวมานะครับไฮโลแล้วบิดเอาเอี่ยวมาได้ครับ มันก็มีสองคู่หกเอี่ยวนะครับอ่ามันก็บิดเอาเอี่ยวนะครับอ่าก็เป็นสี่เอี่ยวนะครับ สำหรับต่างจังหวัดก็เล่นหน้าลายหน้าลายก็เล่นได้นะครับ หน้าลายถ้าสมมติว่าหน้าลายหน้าลายนะครับ สมมติเปิดนี้เราจะเอา เอาห้าแล้วก็บิดเอาห้ามาได้อะก็บิดเอาห้ามาได้ แล้วก็บิดเอาห้ามาได้นะครับ อืม อ่า เอาห้าแล้วเสร็จ เปิดนี้เราจะเอาหกแล้วก็บิดเอาหกมาได้นะครับ หกต่อเนื่องเลยครับ บิดบิดต่อเนื่องได้เลยนะครับ บิดเอาหกนะครับ บิดง่ายๆเลยครับ ฝาบิดนะครับ นี้เราจะบิดเอาหกแล้วเราก็บิดเอาสี่ครับ ทีนี้เราก็บิดเอาสี่นะ บิดเอาสี่ได้เลยนะครับ เป็นหกสี่เอี่ยวนะครับ อ่า วันนี้เราก็บิดเอาสี่นะครับ อืม ฝาไอ้นี่ร้านสายสี่ไฮโลไฮเทคก็เรียกว่าฝาบิดนะครับ ฝาบิดตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ฝาเป็นฝาวัดดวงนะครับ ก็จะเล่นก็เล่นง่ายๆนะครับ สนใจก็สอบถามเข้ามา ได้นะครับ inbox มาสอบถามเข้ามาครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 ไอ ดี ก็ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก สี่ แปด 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 นะครับ ฝาบิดนะครับ ฝาบิดไฮโลนะครับ คนไหนที่ชอบเขย่าที่ชอบเป็นเจ้ามือ เอาไว้เขย่าได้นะครับ